สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ภาษาไทยบายครูเล่ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของสารพิษในชีวิตประจำวันนะคะ บทที่ 12 นะคะ จากหนังสือภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
อ่านในใจบทเรียนเรื่องสารพิษในชีวิตประจำวัน
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูมีภาพยนตร์สั้นที่มีสาระน่ารู้มาให้นักเรียนได้ชมกัน โดยภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า สารพิษในชีวิตประจำวัน นักเรียนอยากชมกันหรือยังคะ ถ้าอยากชมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
กิ่งกับกล้าวรับอาสาแม่ไปจ่ายของที่ตลาดสดใกล้บ้าน เมื่อซื้อของได้ครบแล้ว กิ่งเหลือบเห็นรถขายส้มตำไก่ย่างอยู่ในซอยข้างตลาด กิ่งอยากกิน กล้าวก็อยากกินด้วย สองคนพี่น้องตรงรี่เข้าไปที่รถเข็นขายส้มตำทันที แม่ค้าส้มตำปูไม่เผ็ดไม่ใส่ผงชูรสถุงหนึ่งครับ ขณะฟังลูกค้าสั่งอาหาร แม่ค้ากำลังเกาแขนตัวเองอย่างเพลิดเพลินหลังจากนั้นบิดขี้เกียจหนึ่งครั้ง แล้วมาปรุงส้มตำตามสั่ง สองพี่น้องมองตากัน มือที่เกาแขนเมื่อครู่ บัดนี้กำลังหยิบเครื่องปรุงต่างๆใส่ครกอย่างว่องไว แม่ค้าไม่ล้างมือก่อนเหรอครับ
มือพี่ก็ไม่ได้เปื้อนอะไรนี่ สะอาดนะก็ไปกินที่บ้านก็แล้วกันอ้าวเช็ดก็ได้
พูดจบก็ป้ายมือลงไปบนผ้าสีมอมอ แล้วล้วงลงไปในขวดโหลหยิบปูเค็มมาหัก ขยุ่มมะละกอใส่ตาม ตักเกล็ดสีขาวหนึ่งช้อนกาแฟใส่ลงไป
ไม่ใส่ผงชูรสค่ะ ไม่ใส่ผงชูรสแล้วจะกินเป็นรสเป็นชาติได้ยังไง ขายอยู่ที่นี่นานแล้ว ยังไม่เห็นมีใครเป็นอะไรสักคน กล้ากินลงเหรอ พี่กินไม่ลงแล้วล่ะ ส้มตำถุงเนี้ย แม่ค้าอะไรอ่ะ ไม่รู้จักห่วงใยคนกินบ้างเลย
จ้างให้กล้าวกินก็กินไม่ลง ตัวแม่ค้าเป็นโรคผิวหนังหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ มาปล่อยเชื้อโรคให้เราอีก แล้วผ้าเช็ดมือเหมือนผ้าเช็ดรถมาแล้วสัก10 ครั้ง สงสัยมือไม่เคยล้างเลย หลวงปู่จับมะละกอ บีบมะนาว หั่นมะเขือเทศ ถ้ากินเข้าไปมีหวังท้องเสียแน่
นั่นสิ บอกได้ยังไงกันว่ากินผงชูรสแล้วไม่เป็นอะไร ถึงจะเป็นของแท้ ใส่ลงไปขนาดนั้นก็ไม่ไหวแล้ว แล้วถ้าไปเจอผงชูรสปลอมเข้า อาจจะปวดหัว ปากชา อาเจียนกันเลยทีเดียวนะ กินบ่อยๆ มีหวังเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารแน่ๆ
ทิ้งเหอะพี่กิ่ง อย่าเสียดายเลย ท้องเสียแล้วก็เดือดร้อนหนักยิ่งกว่าอีก เมื่อกลับมาถึงบ้าน ทั้งสองคนรีบเล่าให้แม่ฟัง
แม่เคยเตือนแล้วเรื่องซื้ออาหาร ถ้าคนขายทำไม่สะอาด ไม่ปกปิดอาหารให้มิดชิด มีเชื้อโรคปลิวมากับฝุ่นละออง ต่อให้อร่อยยังไงก็ตาม อย่าซื้อเลยลูก เพราะติดเชื้อโรคได้ง่าย แม่ค้าที่สะอาดสะอาด พูดเพราะก็มีอยู่อีกหลายร้าน แต่ลูกไม่เดินดูให้ดีซะก่อน ฉะนั้นเวลาจะซื้ออะไร ควรเดินดูให้ทั่ว แล้วค่อยตัดสินใจซื้อ แม่ทำฟักทองแกงบวชไว้ให้ อยู่บนโต๊ะนั่นแน่ ตักให้ดี ระวังอย่าทำหกนะจ๊ะ รีบกินซะก่อนที่มดจะมาร่วมวงด้วย
มดมาก็ไม่เป็นไรนี่ครับ ฉีดยาฆ่าแมลงแป๊บเดียว มดก็ตายหมด
มดตาย คนก็แย่ด้วยนะกล้าว เพราะละอองของมันอาจจะปลิวตกลงในชามได้ ถ้ากินเข้าไปจะเกิดอาการอย่างเร็วภายในครึ่งชั่วโมง เริ่มจากคลื่นไส้ อาเจียน ท้องร่วง หรือถ้าได้พิษมากไป หัวใจจะเต้นช้าไม่สม่ำเสมอ อาจถึงตายได้นะ
แม่บอกว่ายาฆ่าแมลงเป็นอันตราย แล้วแม่ซื้อมาทำไมอะครับ
ของบางอย่างมีทั้งคุณและโทษ แม่ซื้อมาใช้ เพราะรู้จักวิธีใช้ และใช้เท่าที่จำเป็น อย่างห้องนอนของลูก เปิดปิดกันไม่ระวัง ยุงเข้าไปกัดจนนอนไม่ได้ แม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง แต่แม่มีวิธีป้องกัน ใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว มีผ้าคาดปิดจมูก เพราะละอองของสารเคมีพวกนี้ทำลายระบบหายใจ แล้วมันสามารถซึมทางผิวหนังได้ แม่จะฉีดตั้งแต่เช้า หลังจากลูกไปโรงเรียนแล้ว ฉีดเสร็จแม่ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำทันที พอตอนบ่าย แม่จะเปิดหน้าต่าง ให้กลิ่นมันระเหยออกไป ลูกจึงไม่ได้กลิ่น แล้วยาฆ่าแมลงเป็นแบบเดียวกับที่พ่อใช้ฉีดต้นไม้หรือเปล่าคะ ไม่เห็นพ่อต้องระวังอย่างแม่เลย ที่พ่อใช้เป็นสารสกัดจากพืชพวกสะเดา ไม่ใช่สารเคมี ไม่เป็นอันตรายต่อคน แต่ถ้าไม่ระวังละอองปลิวเข้าตา ก็อาจจะเป็นอันตรายได้เช่นกันจ้ะ เกษตรกรบางคนใช้ยาฆ่าแมลงพร่ำเพรื่อ เพราะเห็นว่าช่วยทำลายศัตรูพืชได้ดี เป็นการเพิ่มผลผลิต การใช้ยานั้นมีข้อกำหนดว่า ฉีดไปแล้วกี่วันจึงจะเก็บพืชผลได้ เพื่อรอเวลาให้ยาฆ่าแมลงสลายตัว แต่คนที่เห็นแก่เงินจะไม่คำนึงถึงข้อนี้ ฉีดยาปุ๊บก็เก็บขายทันที เพราะพืชผักกำลังงาม เมื่อคนกินผักเหล่านี้ พิษยาฆ่าแมลงที่ตกค้างจะสะสมในร่างกาย เมื่อสะสมมากเข้าถึงจุดหนึ่ง อาการเบื้องต้นที่แสดงออกก็จะเหมือนพวกอาหารเป็นพิษ คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ท้องเสีย ปวดหัว พวกเราไม่ต้องกินผักไม่ได้เหรอคะแม่ ชักกลัวแล้วล่ะค่ะ ไม่ได้หรอกลูก ผักเป็นอาหารที่สำคัญต่อร่างกาย มีเส้นใยอาหารจำนวนมาก นอกจากจะช่วยในการขับถ่ายแล้ว ผักยังมีวิตามินเอช่วยบำรุงสายตา วิตามินซีช่วยบำรุงกระดูกและฟัน สร้างภูมิต้านทานโรค แต่แม่รู้วิธีที่จะทำให้สารพิษตกค้างในผักน้อยลง รอเดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะให้อ่านอะไร
แม่หายไปสักครู่แล้วกลับออกมาพร้อมด้วยกระดาษหนึ่งแผ่นมีรูปภาพประกอบ ส่งให้ลูกอ่านสองคนพี่น้องอ่านข้อความด้วยกันจนจบแผ่น กิ่งเงยหน้าขึ้นมายิ้ม
ฮ่าค่อยสบายใจหน่อย แม่มีวิธีล้างผักให้ลดสารพิษได้ อย่างนี้ค่อยกินผักได้หน่อย
กล้าวไม่พูดแต่ไปคว้ากะละมังมาเตรียมล้างผักอย่างเต็มที่
วิธีล้างผักเพื่อลดปริมาณสารพิษมีมากมาย ใครจะเลือกใช้วิธีไหนก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกและชนิดของผัก ถ้าเป็นกะหล่ำปลีหรือผักกาดขาว กล้าวจะลอกใบที่อยู่ส่วนนอกออกพอสมควร แช่น้ำสะอาดนาน 5-10 นาที หลังจากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง ถั่วพูที่แม่จะใช้จิ้มน้ำพริก หรือคะน้าที่จะใช้ผัดน้ำมันหอย หลังจากล้างน้ำสะอาดแล้ว แม่จะลวกน้ำร้อนก่อน ส่วนมะเขือเทศ แตงกวา ต้นหอม ผักชีที่ต้องรับประทานสดๆ ล้างน้ำสะอาดแล้ว แช่ด่างทับทิม 10 นาที ล้างน้ำสะอาดอีกครั้ง ด่างทับทิมนอกจากจะลดปริมาณสารพิษตกค้างแล้ว ยังฆ่าเชื้อโรคหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ติดมากับผักได้
การล้างผักให้สะอาดและปลอดภัยนั้นต้องใช้เวลาและพิถีพิถันพอสมควร ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค กิ่งกับกล้าวล้างผักยังไม่เสร็จ แต่ก็อยากจะเลิกกลางคัน แม่ครับ ยุงชุมจังครับ มันกัดกล้าวจนขาลายไปหมดแล้ว
จริงด้วยค่ะ กิ่งก็ถูกกัดเหมือนกัน นี่ขนาดกลางวันนะคะ ถ้าเป็นกลางคืนสงสัยตัวลายเป็นเสือโคร่งไปแล้ว เกินไป
เสียงแม่ว่าก่อนจะเดินไปหยิบตะกร้าใบหนึ่งมาวาง ในนั้นมีฝากล่องขนมปังและขดลวดวางยากันยุง แม่จุดยากันยุงหนึ่งขดวางบนลวด
กลิ่นยากันยุงหอมๆ คล้ายๆใบไม้นะคะแม่ ยากันยุงนี้ทำจากตะไคร้หอม ซึ่งเป็นพืชชนิดหนึ่ง คล้ายตะไคร้ แต่มีสรรพคุณที่ไล่ยุงได้ ไม่เป็นอันตรายต่อคนจ้ะ สมัยก่อน คุณยายจะเก็บเปลือกส้มไปตากแดดจนแห้ง แล้วจุดไล่ยุงได้ดีเหมือนกัน แต่คนสมัยนี้เอาสะดวกเข้าว่า ชอบซื้อของสำเร็จรูปมาใช้กัน เราต้องอ่านฉลาก ดูส่วนผสม และวิธีใช้ให้ดี ไม่งั้นเราจะรับควันพิษจากสารเคมีโดยไม่รู้ตัว
ยุงหนีไกลสบายใจคนล้างผักปลอดภัยแน่นักผักเสร็จทันใจเอิงเอย กล้าวแต่งเพลงใส่ทำนองเองร้องอย่างมีความสุขจนแม่และพี่สาวอดขำไม่ได้ เสียงรถขายไอศกรีมและหวานเย็นดังมาแต่ไกลสองคนพี่น้องทำตาโตหันมาแบมือตรงหน้าแม่ แม่ส่งกระเป๋าเศษสตางค์ให้ทั้งสองคนวิ่งแข่งกันออกไปหน้าบ้านทันที สักพักเดียวทั้งคู่ก็เดินหงอยกลับมาส่งกระเป๋าสตางค์คืนแม่แล้วกระแทกตัวลงนั่งที่โต๊ะกินข้าวเปิดฝาชามแก้วเพื่อจะดูว่ามีฟักทองแกงบวชเหลือพอแบ่งกันได้หรือไม่ แม่มองอย่างงงๆ
เกิดอะไรขึ้นล่ะลูก วันนี้เราดวงไม่ดีเลยค่ะ อยากกินส้มตำก็ต้องโยนทิ้ง อยากกินหวานเย็นก็ต้องวิ่งหนี
ก็หวานเย็นสิครับแม่สงสัยพ่อค้าคนทำคงใส่สีอะไรลงไปก็ไม่รู้เขียวอือแดงแปรดส้มแซดเหลืองอ๋อยสู้กินฟักทองแกงบวชแสนอร่อยของแม่ไม่ได้อายุยืนกว่าเป็นไหนไหน แม่หัวเราะเสียงดัง ขำก็ขำ สงสารก็สงสาร แต่แม่ก็ดีใจที่รู้ว่า ลูกของแม่ทั้งสองคนรู้จักป้องกันตัวจากสารพิษต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้แล้วจริงๆ
เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน วันนี้เราได้รับความรู้จากวิดีโอหนังสั้นกันไปมากมายเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน สิ่งที่ได้จากเรื่องสารพิษในชีวิตประจำวันนั้น นักเรียนอย่าลืมนำกลับไปปฏิบัติด้วยนะคะ ตอนนี้หมดชั่วโมงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
คุณครูสรุปเป็นแผนภาพโครงเรื่องนะคะ ใครก็คือตัวละครในเรื่องนะคะ ก็จะมีบุ้ง เบี้ย มีแม่ พ่อ แม่ค้า พ่อค้า ทำอะไรก็คือบุ้งกับเบี้ยอาสาไปซื้อของให้แม่นะคะ ที่ไหนก็คือที่ตลาด เมื่อไรก็คือตอนกลางวัน อย่างไรก็คือเหตุการณ์ของเรื่องนะคะ เหตุการณ์แรกนะคะ บุ้งกับเบี้ยอาสาแม่ไปจ่ายของที่ตลาดสดใกล้บ้าน เหตุการณ์ที่สอง เมื่อได้ของครบแล้วทั้งสองก็ไปซื้อส้มตำ เหตุการณ์ที่สาม บุ้งกับเบี้ยได้รับส้มตำมาแล้วก็นำไปทิ้ง เพราะว่าเห็นว่าแม่ค้าที่ขายส้มตำนั้นไม่สะอาด 4. บุ้งกับเบี้ยเล่าเรื่องส้มตำให้แม่ฟัง แม่จึงเตือนเรื่องการซื้ออาหารและการทำความสะอาดผักผลไม้ก่อนรับประทาน เหตุการณ์ที่ 5 จากนั้นบุ้งกับเบี้ยก็ได้ยินเสียงรถขายไอศกรีม จึงวิ่งไปซื้อ เมื่อทั้งสองเห็นสีฉูดฉาดของไอศกรีม จึงไม่ซื้อและกลับมากินขนมฟักทองแกงบวชที่แม่ทำไว้ให้กิน สาระสำคัญของเรื่องนะคะ การอธิบายให้รู้จักวิธีหลีกเลี่ยงให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคฝุ่นละอองและสารพิษที่อยู่รอบๆตัว ข้อคิดที่ได้ การเลือกซื้ออาหารเราควรเลือกดูให้ทั่ว แล้วค่อยตัดสินใจเลือกซื้ออาหารร้านที่มีสุขภาพสุขลักษณะที่ดีนะคะ การบ้านค่ะ ทำแบบฝึกหัดหน้า 118 ถึง 120 ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ